กินข้าวกันครับพี่น้องบาด หลังจากเฮ็ดงานแล้ว ปลาร้าทอดปลาแดกทอดบ้านเฮา เอามาทอดเอง แม่เสือทอด ปลาแดกทอดนะครับ ข้าวเหนียว เบิ่งรถพี่น้องห่อละสิบบาท บ่ได้นึ่งข้าวมาเลยครับ สวยๆมากอ่ะ นี่ หมกม่วง น้ำปลาหวาน แนวแก้ง่วงอย่างดีเลยนี่ นี่พี่น้องข้าวเหนียว ปลาแดกทอด ข้าวเหนียว ขำบักง่ายคุยกับบังบัด พ่อเสือครับแม่เสือก็กินทั้งสิ้นละครับพี่น้องแต่ละมื้อละเว้นก็ได้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ครับ ตามวิถีชีวิต ลูกอีสานบ้านเฮา ตามวิถีชีวิตคนทำมาหาอยู่หากินทั้งสิ้นละ เฮ็ดงานแล้วเฮาก็กินข้าวแบบนี้ละ เดี๋ยวแม่เสือไปเฮ็ดธุระอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา จังไรก็ มาตุ่มมาโฮมนำกันเด้อนะครับ ผู้ใดมีหยังก็เอามาซุ่มกัน นะครับ ปลาแดกทอด แนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆเฮา กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้แหละ หมักม่วง น้ำปลาหวาน สวยๆจักหน่อยพุ่นละ ง่วงจักหน่อย เสียงก็ สุกแหบๆได้จักหน่อย ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปแล้วละบาท มามาครับพี่น้องบาท ปลาแดกทอดปลาร้าทอด แซ่บๆนำกัน สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อเสือ ชาติชายครับกับแม่เสือ ครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง ปลาแดกทอดเลยล่ะครับพี่น้องแม่ แม่เสือกินละแซ่บแซ่บบ่แม่เสือ อ่าแซ่บ แซ่บเจ้าครับพี่น้อง มามาครับ กินข้าว ปลาแดกทอดนำกัน อิ่มแล้วครับบัดนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวบักม่วง สวยๆจักหน่อย อย่างไรก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พ่อเสือชาติชายเด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ สำหรับวันนี้ พ่อเสือขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ ข้าวเหนียวเรืออยู่ครับพี่น้องห่อนึง กินบ่เบิด